รีวิว Galaxy Watch 6 Classic ที่ทุกคนรอเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วค่ะ จะบอกว่าอุ้มเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เจ้าเรือนนี้เป็นเรือนหลักนะ ไม่ใช่แค่สมาร์ทวอทช์เรือนหลักนะทุกคน แต่ว่ากลายมาเป็นนาฬิกาเรือนหลัก วันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่ามันหน้าตาดีขึ้นข้อแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่านะคะฟังก์ชันที่เขาใส่มาให้แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ track การนอนนะคะ การวัดไขมันจนไปถึง ECG และแน่นอนเรือนนี้วัดความดันได้นะทุกคน อยากมาเล่าให้ฟังมากนะคะ ว่ามันเจ๋งขนาดไหนแล้วทำไมอุ้มถึงชอบมันขนาดนี้ แต่อยากจะบอกก่อนนะคะ ก่อนที่ไปรีวิวกันก็คือสายนี้เนี่ยอุ้มเปลี่ยนใช้เองนะทุกคน ถ้าใครนะคะไปซื้อมาเนี่ยก็จะได้นะคะ สายที่เป็น Hybrid Eco Leather นะ มันก็จะสวยดีเป็นอีกแบบนึง มันจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ สีนี้คือสี silver นะสำหรับตัวเรือน silver นะคะ อีกสีนึงจะเป็นสีดำแล้วก็สายเนี่ยจะได้ตามนั้น สายก็จะมีทั้งหมด 2 ไซส์ค่ะ 43 กับ 47 อุ้มเนี่ยข้อมือเล็กนะ ข้อมืออุ้มเนี่ยอยู่ที่ 15 เซนนะคะ ใส่ 47 ยังได้นะทุกคน อุ้มว่าโอเคเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมาเทียบไซส์กับ Rolex ให้ดูด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย นาฬิกาสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ มักจะมีความหมายมากกว่าแค่การดูเวลา เพราะเราสามารถจะบ่งบอกนะคะ ถึงไลฟ์สไตล์เนี่ยของคนที่ใส่ได้เลย Galaxy Watch 6 Classic นะเลยทำให้อุ้มเนี่ยชอบมาก ๆ นะคะ เพราะว่ามันสามารถ represent เนี่ยความเป็นเราได้สุด ๆ ไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะมันมีความคล้ายเนี่ยกับนาฬิกาจริง ๆ เนี่ยมาก ๆ นะคะ อุ้มเทียบกับ Rolex ให้ดูเลยละกัน อันนี้เนี่ยบอกก่อนว่าไซส์ 47 มิลนะคะ เทียบกับ Rolex นะใกล้เคียงกันมาก ๆ เลย ถ้าเทียบเรื่องของความหรูหราอันนี้แล้วแต่ความชอบนะ แต่อุ้มว่าเวลาที่เราใส่นะก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเขินอายหรือว่ามันหรูหราน้อยลงนะคะ ก็ทำออกมาได้ดีมากๆ รวมทั้งตัววัสดุของเขานะคะ ปีนี้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว stainless steel ต้องบอกก่อนว่ามันจะหนักกว่าตัวธรรมดาเนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะ แต่อุ้มชอบ finishing นะคะ ชอบการสัมผัสนะที่เป็น stainless steel เนี่ยทำออกมาได้ดีนะ สวยเลยทีเดียวนะคะ น้ำหนักของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 59 กรัมนะสำหรับรุ่น 47 มิล แล้วคุณดูขอบ bezel ตรงนี้มันจะสามารถหมุนได้ใช่ไหมหมุนได้ไม่พอเขาทำให้มันบางลงเว้ย แล้วนี่คุณดูมันจะมีตัวเลขนะคะ สลักอยู่ด้านในแบบนี้เห็นปะทำให้นะตัวเรือนมันสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องเรื่องของหน้าจออีกด้วยค่ะ ด้านข้างเนี่ยจะมีปุ่มเนี่ยมาให้ 2 ปุ่มนะคะสำหรับตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะคะ จะเป็น Samsung Bioactive Sensor เดี๋ยวอุ้มมาเล่าให้ฟังกันต่อไปแล้วกันนะคะ ว่ามันสามารถวัดค่าอะไรได้บ้าง แล้วตัวนี้สามารถจะเปลี่ยนสายได้ง่ายมากๆนะคะ คุณสามารถไปหาซื้อสายนะ ขนาด 20 มิลนะคะ ก็คือเอามาเปลี่ยนเนี่ยดันสลักตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนได้เลยทันทีเนาะยังไม่พอทุกคน ถ้าคุณนะคะชอบเปลี่ยนสายนาฬิกา มันสามารถเข้าได้กับทุกลุคเลยเว้ยเนี่ยสมมุติอุ้มนะคะ ใส่ออกงานนะอุ้มก็จะเปลี่ยนเป็นสายสแตนเลสแบบนี้ หรือถ้าอุ้มใส่ทุกวันนะคะเป็น everyday look เนี่ยคุณก็อาจจะหาสายหนังแบบนี้มาใส่ก็หล่อๆเลย หรือถ้าใครนะคะชอบนะที่เป็นแบบว่าสายสปอร์ตออกกำลังกาย คุณก็ใช้สายที่แถมมาในกล่องนะคะ หรือว่าคุณจะไปหาซื้อนะสายซิลิโคนนะที่คุณชื่นชอบมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาดูหน้าจอกันต่อนิดนึงละกันจอสวยมากปีนี้ทุกคน ขนาดของหน้าจอนะคะจะอยู่ที่ 1.5 นิ้ว และไม่ใช่สวยอย่างเดียวทุกคน นี่มันคือจอ sapphire เว้ยนี่คือจอ Sapphire Crystal นะคะวัสดุทำมาดีแข็งแรงมากๆอุ้มเนี่ยใช้แบบไม่ทะนุถนอมเลยนะคะนี่ยังไม่มีรอยอะไรเลยนะก็คือทำออกมาได้ดีนะแล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็นจอ Super AMOLED ค่ะมาพร้อมกับ Full Color Always On Display นะเหมือนที่บอกไปแสดงผลสีสันได้สวยงามจริงๆนะคุณสามารถนะคะใช้งานเนี่ยดูรูปนะคะผ่านตัวนาฬิการวมทั้งคุณสามารถใช้งานพวกแอปพลิเคชันต่างๆพวกไลน์นะคะดูรูปในไลน์ได้อีกด้วยนะสำหรับนะคะตัว Galaxy Watch นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอุ้มเล่าให้ฟังกันต่อไปละกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง เมื่อกี้เนี่ยชื่นชมในความหล่อในความหน้าตาดีของน้องไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะหล่ออย่างเดียวไม่พอมันต้องฉลาดด้วยแล้วเซ็นเซอร์ที่เป็น Bioactive Sensor ของทาง Samsung เนี่ยฉลาดมากๆจริงๆนะเริ่มต้นนะคะอุ้มอยากให้ทุกคนเนี่ยทำการเชื่อมต่อกับมือถือของคุณยิ่งถ้าใครนะคะใช้ Samsung Galaxy Z Flip 5 หรือ Z Fold 5 เนี่ยมันจะมีบางฟังก์ชันนะที่คุณสามารถใช้งานได้มากกว่านะคะเดี๋ยวอุ้มมาสาธิตให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยมาดูในแอปพลิเคชัน Samsung Health ก่อนดีกว่าเนาะมันสามารถ track นะคะการเดินของคุณได้แคลอรี่ burn ไปแล้วเท่าไหร่การออกกำลังนะคะเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมีกีฬาเนี่ยมาให้เลือกเยอะแยะมากมายคุณสามารถเลื่อนนะคะแล้วก็กดเข้ามาดูนะที่สปอร์ตได้เลยนะเดี๋ยวอุ้มลองเลื่อนให้ดูกีฬานะคะก็จะมีตั้งแต่การเดินนะการขี่จักรยานโอ้นี่กีฬาเต็มไปหมดนะคะสามารถจะใส่เพิ่มได้ด้วยนะมีอีกหลากหลายอย่างนะคะให้คุณเนี่ยมาใช้งานดูดิกอล์ฟเกิร์ฟนะคะก็สามารถ track ได้นะคะฟุตบอลมวยยิงธนูเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะอุ้มเนี่ยไม่ใช่สายสปอร์ตมากนักนะคะแต่ว่าสามารถ track ได้โดยที่มันมี GPS ด้วยนะคะและที่สำคัญทุกคนนี่เลยคุณสามารถ track เรื่องของการนอนหลับเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระเจ้าของตัวนอนหลับนะคะการ track การนอนเนี่ยตัวหนึ่งเลยนะเพียงแค่คุณใส่นอนเท่านั้นเองนะคะสิ่งที่มันจะวัดได้เนี่ยหลายอย่างนะว่าเอ้ยคุณนอนไปเท่าไหร่นะคะคะแนนการนอนหลับเป็นยังไงนะคะรวมถึง stage ในการนอนคุณเนี่ยนอนตื่นแบบหลับๆตื่นๆนะคะกี่นาที REM กี่นาทีนอนปานกลางนะคะกี่นาทีหรือว่าหลับลึกเนี่ยกี่นาทีนะคะออกซิเจนในเลือดระหว่างนอนหลับก็สามารถ track ได้นะว่าระหว่างนอนเนี่ยมันจะลงไปนะคะที่เท่าไหร่ก็มาดูจากตรงนี้หรือคุณยังสามารถบันทึกเรื่องของการกรนได้ด้วยนะคะเพียงแค่เอามือถือของคุณเนี่ยวางไว้ใกล้ๆนะมันจะบันทึกนะคะสามารถกดเปิดหรือว่าปิดก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะแล้วตรงนี้นะคะถ้าคุณนอนครบ7วันปุ๊บมันจะ track ให้เราเลยว่าการนอนของคุณเนี่ยมันคล้ายกับสัตว์ประเภทไหนนะคะก็สามารถมากดดูจากตรงนี้ได้แล้วมีเรื่องของอุณหภูมิผิวหนังขณะนอนได้อันนี้คือเรื่องของการนอนหลับนะคะล้วนๆเลยทีนี้ค่ะก็จะมีเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะคะอันนี้เนี่ยอุ้มให้มันตั้งนะคะ track เนี่ยวนไปเรื่อยๆนะมันก็จะ track ให้เรานะคะเพื่อจะดูว่าอัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไงบ้างมันก็จะส่งผลถึงความเครียดด้วยค่ะว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเราเครียดไหมนะเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะมันจะมาแสดงผลตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีเรื่องของส่วนประกอบของร่างกายค่ะอันนี้เนี่ยอุ้มเคยรีวิวไปแล้วนะตอน Galaxy Watch 5 ค่ะซึ่งเลิศมากๆอุ้มอธิบายง่ายๆเลยค่ะว่าเจ้าเครื่องนี้สามารถจะวัดนะในเรื่องของพวกไขมันต่างๆได้สิ่งที่มันวัดได้นะคะมีอะไรบ้างมีทั้งนะคะน้ำหนักนี้เรากรอกเองเนาะก็จะมีนะคะกล้ามเนื้อโครงร่างมวลไขมันน้ำในร่างกายเป็นยังไง วิเคราะห์ร่างกายของเรานะคะว่าไขมันของร่างกายของเราเนี่ยโอ้โหทะลุไปเท่าไหร่แล้ว BMI เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อัตราการใช้พลังงานพื้นฐานพวกนี้จะวัดให้เราหมดเลยนะซึ่งมันดีมากทุกคนบางทีเนี่ยอย่างอุ้มเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายนะคะตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้สุขภาพของเราเนี่ยมันไปในทิศทางไหนเนี่ยก็มาดูคร่าวๆได้จากตรงนี้ก่อนไปตรวจสุขภาพก็ได้นะคะรวมทั้งออกซิเจนในเลือดตัวนี้ค่ะอุ้มก็สามารถกดเปิดได้ว่าเอ๊ะออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วตัวนี้นะคะยังสามารถวัดนะ ECG หรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้อีกด้วยนะคะซึ่งมันจะสามารถวิเคราะห์ออกมานะคะว่าการเต้นพริ้วของหัวใจเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอาจจะไม่ได้เอาไปอ้างอิงกับทางการแพทย์ได้นะคะแต่ทำให้เราเนี่ยได้รู้ก่อนนะว่าเฮ้ยหัวใจของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้แต่จุดหนึ่งนะคะที่อุ้มอยากจะเล่าทุกคนฟังเลยก็คือเจ้าตัวนี้สามารถวัดความดันเลือดได้และค่อนข้างจะเป๊ะมากๆเลยนะเดี๋ยวอุ้มมาสาธิตการวัดให้ดูนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองใส่นะเป็นเครื่องวัดความดันด้วยเทียบกับตัวนาฬิกาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเริ่มทำการวัดกันนะคะที่ตัวนาฬิกาเนี่ยให้เราหมุนนะคะที่ตรงขอบ bezel เนี่ยไปเจอกับคำว่านี่เลยความดันเลือดนะคะแล้วก็กดคำว่าวัดเลยครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ set up นะคะโดยการที่ต้องใช้นะเครื่องวัดความดันประมาณนี้นะคะเอามาเทียบเคียงกันนิดนึงเฉพาะตอนเริ่มเนาะหลังจากนั้นนะคะคุณก็กดตกลงเนาะตรงนี้ให้เราอยู่นิ่งๆเดี๋ยวอุ้มต้องเลิกพูดก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยอุ้มใช้นะตัว Galaxy Watch 6 เนี่ยวัดออกมาได้ตัวบน 118 ตัวล่าง 76 นะคะอัตราการเต้นหัวใจ 92 นะ อันนี้คือใช้เครื่องเนี่ยที่ได้มาตรฐานวัดนะคะ ก็อยู่ที่ 115 นะคะกับ 74 แล้วก็ 89 มีคาดเคลื่อนกันนิดเดียวนะคะ นิดเดียวเลยนะ โดยรวมเนี่ยก็ทำออกมาได้น่าประทับใจนะสำหรับเองเนี่ยก็ใช้อ้างอิงทางการแพทย์อาจจะไม่ได้นะคะ แต่ว่าเอาไว้พอดูได้ว่าเอ้ยตอนนี้ความดันเราเนี่ยมันสูงนะคะ หรือมันต่ำกว่าปกติหรือเปล่า หรือว่าถึงเวลาแบบเฮ้ยต้องรู้สึกว่ามันแปลกๆต้องไปพบแพทย์นะคะ คุณก็มาตรวจเช็คเนี่ยคร่าวๆแบบนี้ได้ก่อนอันนี้เนี่ยเลิศมากๆนะ และถ้าคุณคิดว่าเจ๋งแล้วนะคะ มันยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน แค่คุณใช้กับตัว Galaxy Z Flip 5 นะคะ จริงๆก็ Galaxy Z Fold 5 ก็ได้นะ คุณจะสามารถใช้งานฟังก์ชันหนึ่งที่โคตรชอบมากๆเลยมาดูกันนะคะ คุณเข้ามาที่กล้องด้านหน้าก่อนเนาะของตัว Z Flip 5 นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยๆนะ เอาตรงนี้ขึ้นมานะคะ อย่ากางสุดนะ อย่ากางมาครึ่งหนึ่งนะคะ เอาประมาณนี้แล้วตั้งไว้นะคะ ในจุดที่คุณต้องการนะ พอตั้งเสร็จปุ๊บนะที่ตัวนาฬิกานะคะ จะมีรูปกล้องขึ้นมาด้านล่างตรงนี้จิ้มเลย มันจะขึ้นมาว่ากำลังโหลดตัวอย่างแปลว่าอะไร คุณสามารถที่จะดูนะคะ preview หน้า preview ตรงนู้นนะคะ มันจะมาขึ้นที่นาฬิกาของเราตรงนี้เนาะสังเกตดูว่าอุ้มสามารถจะหมุนได้ด้วยนะ เวลาที่เราหมุนนะคะ หมุนไปทางขวาก็คือ zoom in เห็นไหมมันจะ zoom in เข้าไปเรื่อยๆนะคะ หมุนมาทางซ้ายนะก็คือ zoom out นะคะ แบบนี้นี่ zoom out ได้สุดเลยประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ zoom in zoom out ได้อย่างเดียวทุกคน คุณสามารถกดถ่ายได้เลย แน่3 2 1กดถ่ายได้แบบนี้นะคะไม่ใช่ถ่ายได้อย่างเดียวคุณสามารถจะกดดูภาพได้ด้วยนี่ดูภาพจากเมื่อกี้ได้นะคะซึ่งสามารถจะปรับนะคะได้2โหมดก็คือโหมดถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนึกภาพนะเวลาที่แบบว่าคุณอยู่ไกลๆนะคะต้องการจะถ่ายรูปกับแฟนหรือถ่ายวิดีโอกับแฟนนะคะคุณก็มาใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เลยโคตรเลิศมากนอกจากเรื่องการถ่ายรูปแล้วนะคะแค่คุณเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวมือถือ Samsung Galaxy นะคุณจะสามารถลงแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมายได้เลยนะคะมันจะมี Play Store เนี่ยของตัวนาฬิกาคุณดาวน์โหลดนะคะอันนี้ที่แนะนำเลยนะก็คือโหลด Line มา Google Play นะคะ Google Map นะตัวเครื่องคิดเลขมันมีอยู่แล้วนะคะเนี่ยโหลดมาได้เลยนะหรือ Shazam อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ Spotify เนี่ยก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันสาธิตให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมลองไลน์ให้ดูนะคะอันนี้เนี่ยใช้งานบ่อยมากๆนะครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เรา QR code login ก่อนนะคะ login เสร็จปุ๊บนะคะก็จะเจอกับหน้าตาเนี่ยแบบนี้เลยเวลาที่เรากดเข้าไปนะคะก็จะเจอกับการแสดงผลภาษาไทยดีมากนะอ่านเนี่ย clean clean เลยดูรูปได้ด้วยนะคะแล้วก็การตอบเนี่ยคุณตอบได้หลากหลายแบบนะเดี๋ยวจะลองกดอันนี้ให้ดูนะคะอันนี้คือคีย์บอร์ดภาษาไทยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีคีย์บอร์ดนี้ให้คุณนะคะเข้าไปดาวน์โหลดนะ Gboard ที่อยู่ในตัวนาฬิกาเข้า Google Store นะคะตัวนี้นะในนาฬิกา Play Store นะคะแล้วโหลด Gboard มาคุณจะได้คีย์บอร์ดตัวนี้ตามมาด้วยนะคะเป็นภาษาไทยตัวนี้เนี่ยสามารถจะเลื่อนพิมพ์ได้เลยนะคะแล้วคุณดูเล็กๆตรงนี้นะที่มันเป็นนะคะนี่เราสามารถจะกดนะตรงไมโครโฟนนะคุณแม่โทรหาอุ้มหน่อยแล้วกดส่งไปได้เลยนะคะแบบนี้นะเป็นภาษาไทยเนี่ยชัดเจนแบบนี้เลยอันนี้คือการใช้งาน LINE นะคะแล้วคุณจะสามารถใช้นะคะ Google Pay ได้ด้วยนะเปิด NFC นะคะแล้วก็สมมติคุณจะจ่ายตังค์นะคุณแค่เอาตัวนาฬิกาแตะนะคะก็จะจ่ายตังค์ได้เลย Google Map ก็เลิศนะ Google Map ก็เลิศนะคุณสามารถที่จะนี่นะคะกดเข้าไปนะแล้วก็ search นะคะว่าเอ้ยคุณจะไป Fat Boy ซากายะใช่ไหมจะใช้การขับรถเดินเท้านะนึกภาพนะคะว่าเวลาที่คุณเนี่ยไปต่างประเทศนะแล้วคุณจะต้องเดินไปตาม map ใช่ไหมคุณก็แค่นะคะกดเลือกตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะกดนะคะเดินให้ดูนะปึ๊บ นี่มันก็จะเริ่มต้นการนำทางให้เรานะคะก็แค่ทำตามที่เขาบอกแบบนี้นะว่าเอ๊ะต้องเดินไปทางไหนอะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็คือเลิศมากๆนะแล้วก็มีเสียงบอกอีกด้วยนะคะอันนี้คือ Google Map นะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองเนี่ยให้คุณแม่เนี่ยโทรเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวมาดูการแสดงผลกันว่ารับสายได้จริงหรือเปล่ามาแล้วนะคะนี่เลยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะพร้อมกับชื่อนะคะเบอร์แล้วก็นี่ด้านหลังนะคะเป็นตัวโปรไฟล์เนาะเรารับได้เลยนะกดรับเลยฟึบฮัลโหล
ค่ะ
คุณแม่ใช้ Z Flip 5 เป็นไงบ้างคะ
โอ้ประทับใจมากเลยค่ะ มีกระพริบสามเยอะ
อันนี้จริงใช่ไหมไม่ใช่ออกกล้องใช่ไหม
สะดวกใช้งานง่าย ชมจริงๆว่าวันนี้ใช้ทั้งวันแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ยังโอเคเลย ขนาด
นี่เลยเมื่อกี้อุ้มรับสายแล้วเห็นคุณภาพเสียงใช่ไหมดีเลยนะก็คือคุยผ่านตัว speaker ตัวนี้มีลำโพงมีไมค์มาให้พร้อมนะคะเผื่อใครนะไม่สะดวกนะคะต้องใช้มือถือเนี่ยหยิบออกมากลางเลยนู่นก็ใช้นะคะตัวนาฬิกาตัวนี้ work มากๆเลย งั้นก่อนจะจบกันนะคะอุ้มขอมาคุยเรื่องของหน้าปัดนาฬิกาแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ การใช้งานจริงเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยทางซัมซุงเนี่ยทำออกมาได้ลื่นไหลมากๆนะคะ ซึ่งอย่างตัว widget เองเนี่ยที่มาสู่ใส่ในหน้านี้ค่ะ มันก็จะมีหลาย ๆ แอปนะที่สามารถเอามาใส่ได้ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแอป Line นะคะ สามารถเซตขึ้นมาที่ตรงนี้ได้เลย หรือจะกดเพิ่มตรงนี้นะคะ ได้เช่นเดียวกันเนาะทีนี้ค่ะตัวหน้าปัดนาฬิกาที่ทุกคนถามกันเข้ามาว่ามันชื่ออะไร ตัวนี้ชื่อ Perpetual นะคะ Perpetual ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติเนี่ยจะใช้ภาษาไทยนะคะ มันจะใช้ชื่อว่าตลอดกาลอยู่ในโหมดคลาสสิกนะตลอดกาลไม่ได้มีเฉพาะไออันตลอดกาลนะทุกคน เวลายืดหยุ่นก็คือตัวเลขล้อมรอบนะคะชื่อภาษาไทยแปลกๆเนาะแล้วก็จะมีนะคะตัวหน้าปัดต่างๆเนี่ยที่ว่าปีนี้ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะคะ มันจะเริ่มต้นนะใช้อันนี้เนาะคุณสามารถมากำหนดได้ด้วยนะคะเช่นสมมุติว่าคุณไม่ถูกโฉลกกับสีเขียวเปลี่ยนสีสิจ้านี่เอาเป็นสีส้มเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตามใจชอบนะแล้วกดบันทึกได้เลยนะคะ สีลงสีเหลืองก็มีก็มาเลือกได้นะคะ ในเรื่องของรูปแบบสีสันความซับซ้อนนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนานาก็มาใส่ได้จากตรงนี้นะ โดยรวมเนี่ยถือว่าทำซอฟต์แวร์ได้ดีเลยนะ แล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะคะ โดยที่เรานะคะสามารถสไลด์นิ้วลงมาค่ะ ก็จะเจอกับ Control Center คุณก็เข้านะคะไป Setting นะคะ เปิดปิดนู่นนี่นั่นได้นะ โดยที่มันจะมีเนี่ยมาให้อยู่แล้วพอสมควรนะคะ หรือจะกดไป Setting เพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเราสไลด์นิ้วมาทางขวานะคะ ก็จะเจอกับตัว notification ต่างๆนะคะ แสดงผลภาษาไทยชัดเจนนะ อย่างที่บอกไปว่าอ่านภาษาไทยได้ดีงามมากๆค่ะ แล้วเมนูทั้งหมดนะคะ ตัวแอปทั้งหมดก็จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ สไลด์นิ้วเพื่อใช้งานตรงนี้ได้เลยนะ เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เข้าใจได้เพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็คือถือว่าจบเลยนะ งั้นมาคุยเรื่องสำคัญเรื่องสุดนะคะ เรื่องหนึ่งเลยละกันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ หลายคนถามว่ามันใช้ได้ถึงวันไหมถึงวันนี่สบายๆนะทุกคน หลังจากที่ใช้งานมานะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 1 วันครึ่งนะ อันนี้คือรวมนะคะ เปิดตอนกลางคืนด้วยนะสำหรับใช้งานในการ track นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะเปิด always on display นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณวันครึ่ง แต่ถ้าปิดนะก็จะอยู่ได้นานกว่านี้นั่นเองนะคะ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยไซส์ 47 มิลเนี่ยจะอยู่ที่ 425 มิลลิแอมนะคะสำหรับรุ่นที่เป็นตัวเล็กกว่า 43 มิลก็จะอยู่ที่ 300 มิลลิแอมนะคะ อันนี้คือเรื่องของแบตเตอรี่เนาะ ทีนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัว Galaxy Watch 6 Classic นะคะสำหรับอุ้มนะอุ้มคิดว่าเขาทำราคาได้ดีนะ โดยเฉพาะนะถ้าใครได้โปรนะคะ เลิศมากๆเลยสำหรับไซส์นะคะ หน้าปัด 47 มิลค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็คือสีดำกับสีเงิน รุ่นบลูทูธ 14,900 บาทค่ะ รุ่น LTE นะจะอยู่ที่ 16,900 บาทค่ะ อันนั้นจะมีแต่สีดำนะสำหรับรุ่น LTE นะคะ ส่วนไซส์นะคะ 43 มิลนะ 43 มิลนะคะ ก็จะอยู่ที่ 13,900 บาทกับ 15,900 บาทสำหรับบลูทูธแล้วก็ LTE นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะอุ้มแนะนำเลย ไปซื้อเถอะทุกคน คุณต้องประทับใจในตัวน้องคนนี้เหมือนอุ้มแน่นอนนะคะ ส่วนสายเนี่ยก็ลองหาซื้อกันดูไซส์ 20 มิลนะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ เอาที่มันเป็นสลักแบบนี้นะคะเนี่ยเป็นสลักแบบนี้ก็จะสามารถนำมาใส่นะคะ กับตัว Galaxy Watch 6 Classic เรือนนี้ได้ วันนี้อุ้มไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ รับรองว่าใครได้ไปนะ ต้องถูกใจอย่างแน่นอน ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ